จิตแห่งมหายาน ตอนที่สาม กลิตะมโนวิญญาณ สถาปนิกผู้สร้างคุก เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่านมาสู่การพิจารณาในวิญญาณที่ซับซ้อนและเป็นต้นตอแห่งปัญหาที่สุด ในหัวข้อเรื่อง กลิตะมโนวิญญาณ สถาปนิกผู้สร้างคุก และเงาสะท้อนแห่งอัตตา เพื่อทำความเข้าใจในกลไกที่สร้างภาพลวงตาแห่งตัวตนขึ้นมา หากอารยวิญญาณเป็นดั่งมหาสมุทร วิญญาณที่เจ็ดที่เรียกว่ากลิตะมโนวิญญาณนี้ ก็คือลมที่คอยพัดเป่าให้ผิวน้ำต้องเกิดเป็นระลอกคลื่นแห่งความเป็นเราเป็นเขาอยู่ตลอดเวลา คำว่ากลิตะหมายถึงแปดเปื้อน หรือเศร้าหมอง ส่วนมโน ในที่นี้หมายถึงจิตแห่งอัตตา ดังนั้นชื่อของมันจึงบอกหน้าที่อย่างชัดเจนว่ามันคือจิตแห่งอัตตาที่แปดเปื้อน หน้าที่เพียงหนึ่งเดียวของกลิตะมโนวิญญาณ ที่มันทำอยู่ตลอดเวลา ทั้งในยามตื่นและยามหลับก็คือ การเพ่งมองไปยังอาลยวิญญาณ แล้วยึดมั่นถือมั่นด้วยความเข้าใจผิดว่า นั่นคือตัวเรา นั่นคือของเรา มันคือกระจกเงาที่สะท้อนภาพของอารยวิญญาณอันไร้รูป แล้วสร้างเป็นเงาที่ดูเหมือนจะมีตัวตนขึ้นมา เงาสะท้อนนั่นเองคืออัตตาหรือตัวตนที่เรายึดมั่นถือมั่นกันอยู่ เพื่อความกระจ่างแจ้ง เราจะขอย้อนกลับไปสู่อุปมาที่ได้เคยกล่าวไว้ อุปมาที่หนึ่ง มหาสมุทรและผู้หลงเงา หากอารยวิญญาณคือมหาสมุทร กลิตะมโนวิญญาณก็เปรียบเสมือนชายผู้หนึ่งที่นั่งอยู่ริมฝั่ง เขาจ้องมองลงไปยังผืนน้ำ แล้วเห็นเงาสะท้อนของท้องฟ้า หมู่เมฆ และตัวของเขาเอง ด้วยความเขลา เขาจึงหลงเข้าใจผิดว่า เงาในน้ำนั้นคือโลกที่แท้จริง เขาจึงพยายามที่จะไขว่คว้า ปกป้อง และยึดมั่นในเงาสะท้อนที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั้น จนเกิดเป็นความทุกข์ไม่สิ้นสุด โดยหลงลืมไปว่า สิ่งที่เขากำลังยึดมั่นอยู่นั้น เป็นเพียงเงา มิใช่ของจริง อุปมาที่สอง ผืนดินและผู้ปักป้าย หากอารยวิญญาณคือผืนดินอันกว้างใหญ่ไพศาล ที่รองรับเมล็ดพันธุ์ทุกชนิด กลิตะมโนวิญญาณ ก็เปรียบเสมือนเจ้าของดินผู้หลงตัวเอง ที่เดินไปทั่วผืนดินนั้น แล้วนำป้ายมาปักลงไปทุกแห่ง พร้อมกับประกาศว่า นี่คือที่ดินของข้า ต้นไม้ทุกต้น ดอกไม้ทุกดอก ล้วนเป็นของข้า ทั้งทั้งที่โดยธรรมชาติแล้ว ผืนดินนั้นมิได้เป็นของใคร มันเป็นเพียงที่ที่ให้ทุกสิ่งได้อาศัยเติบโต การปักป้ายและการประกาศความเป็นเจ้าของนี่เอง คือการสร้างอัตตาขึ้นมาจากความว่างเปล่า อุปมาที่สาม ภาพยนตร์และผู้กำกับ หากอารยวิญญาณคือม้วนฟิล์มภาพยนตร์ที่เก็บทุกเรื่องราวไว้ และมโนวิญญาณหรือวิญญาณที่หก คือนักแสดงที่คอยคิดพูดและทำไปตามบทบาท กลิตะมโนวิญญาณก็คือผู้กำกับ หรืออาจารย์ใหญ่ฝ่ายการแสดงผู้หลงตัวเอง ที่คอยกระซิบอยู่ข้างหูของนักแสดงตลอดเวลาว่า จงเชื่อมั่นว่าเจ้าคือตัวละครนั้นจริงๆ จงรู้สึกว่าความสุข ความทุกข์ของตัวละครนั้น คือของเจ้าจริงๆ อย่าได้ลืมบทบาทของเจ้าเป็นอันขาด การตอกย้ำในบทบาทนี้เอง ที่ทำให้นักแสดงหลงลืมไปว่าตนเองเป็นเพียงผู้แสดง แล้วยึดมั่นในตัวละครนั้น จนเกิดเป็นความทุกข์ เมื่อเรื่องราวไม่เป็นไปดั่งใจ กลิตะมโนวิญญาณ คือสถาปนิก ผู้สร้างคุกแห่งอัตตาขึ้นมา แล้วหลอกให้จิตดวงอื่นๆ เชื่อว่าคุกนั้นมีอยู่จริง และตัวมันเองก็แปดเปื้อนอยู่ด้วยกิเลสอันละเอียดสี่ประการที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา คือความเห็นผิดว่ามีตัวตน ความหลงในตัวตน ความทะนงตน และความรักในตัวตน นี่คือข้าศึกที่แท้จริงที่ซ่อนตัวอยู่ลึกที่สุด ในตอนต่อไป กองคาราวานแห่งธรรมของเราจะมาพิจารณาถึงการปฏิวัติ คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อปัญญาได้เดินทางมาถึง แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อมหาสมุทรได้หยุดนิ่ง เมื่อป้ายได้ถูกถอน และเมื่อนักแสดงได้ตื่นขึ้นจากบทบาทของตนเอง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร